การค้นเจอยาเสพติดในขณะนั่งเสพกันอยู่ มีความผิดอย่างไร
สวัสดีครับ วันนี้ก็มีไลน์มาถามนะครับว่าที่ท่านรองเคยอธิบายไปว่าไปตรวจค้นแล้วเจอนะครับยาบ้านะครับ100 เม็ดแต่ว่านั่งเสพกันอยู่ อันนี้เป็นครอบครองเพื่อเสพโทษจำคุกไม่เกิน2 ปีโอ้นี่มันเป็นธรรมหรือเปล่ากฎหมายอย่างนี้ออกมาได้ยังไงนะครับเดี๋ยวมาฟังคำตอบเพิ่มเติมครับ ครับอย่างที่ผมพูดไปนะฮะว่ากฎหมายใหม่เนี่ยเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ยเขามุ่งเน้นนะเขามองว่าผู้เสพเนี่ยเป็นเหยื่ออะไรที่เกี่ยวข้องกับการเสพจะต้องส่งไปบำบัดฟื้นฟูนะให้เขากลับมาคืนสู่สังคมนะครับการครอบครองเพื่อเสพเนี่ยก็จะมี2มิติก็คือโดยบทสันนิษฐานกับโดยพฤติการโดยพฤตินัยก็คือหมายว่าเขาไปร่วมวงเสพกันแต่อย่างไรก็ตามครับมันจะมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมอย่างนี้ว่าสมมติว่าเราไปตรวจค้นใช่ไหมครับเจอผู้ต้องหา3คนอยู่ในห้องเนี่ยแล้วก็มียาเสพติดอยู่100 เม็ด มันมีคน2คนเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆผมก็ไม่อยากเสพนะมันมีเพื่อนเจ้าของห้องชวนมาเสพนี่ฮะมันมีข้อเท็จจริงเพิ่มเติมมาคือชวนกันมาเสพชักจูงหรือชักชวนกันมาอันนี้เป็นความผิดตามกฎหมายนะอีกอันหนึ่งนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากจะบำบัดฟื้นฟูคนก็จริงนะเพื่อให้เขากลับคืนสู่สังคมแต่มันมีคนบางคนที่ชอบไปชวนคนมาเสพยานี่มีบทบัญญัติกฎหมายนะครับในมาตรา106บวกมาตรา171นะครับคนที่ไปชักจูงไปชักชวนไปเชิญชวนให้คนมาเสพยาเนี่ยโทษจำคุกไม่เกิน10 ปีนะมีบทกำหนดโทษต่างหากนะเพิ่มมาอีกต่างหากไม่ได้ครอบครองเพื่อเสพแล้วนี้รับโทษหนักขึ้นขณะเดียวกันครับถ้าไปชักชวนคนที่เขามาเสพเนี่ยมันไปเข้าเงื่อนไขอะไรก็มาเช่นเป็นบุคคลอายุต่ำกว่า18 ปีเนี่ยนะครับ โทษจำคุกตลอดชีวิตนะ3 ปีถึงจำคุกตลอดชีวิตดังนั้นครับผมกำลังจะบอกว่าในกฎหมายยาเสพติดตัวใหม่เนี่ยเพิ่ม พฤติการหรือข้อหาที่เกี่ยวกับการไปชักจูงไปชักชวนไปบังคับขู่เข็นให้คนเสพยาเพิ่มเติมเข้ามาไปศึกษานะครับเป็นบทบัญญัติของกฎหมายตัวใหม่สมัยก่อนเราแค่สนับสนุนส่งเสริมใช่ไหมรับโทษ2 ใน 3อะไรไม่ใช่แล้วกฎหมายใหม่เนี่ยนะครับบอกเลยว่าใครก็ตามไปชักจูงใครไปส่งเสริมไปบังคับขู่เข็นแนะนำให้ใครเสพยาเนี่ยรับโทษหนักเลยหนักมากเลยนะครับใช้คำว่าหนักมาก หนักถึงขนาดถ้าเป็นเด็กเนี่ยถ้าคุณไปชักจูงเด็กมาเนี่ยจำคุกตลอดชีวิตนะครับอันนี้ก็เป็นหลักกฎหมายที่เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญที่คุณจะต้องศึกษาเกี่ยวกับหมวดของการชักจูงส่งเสริมแนะนำบังคับขู่เข็นให้คนเสพยานะครับสำหรับวันนี้ไปที่นี่ครับก็มีความชัดเจนระดับหนึ่งครับผมสวัสดีครับ